เด็ดไปดูต้นนี้มาครับ
อ่ะพี่ตรงนี้ อันนี้อร่อยพี่
ค่ะอร่อยต้นนั้นอร่อย อร่อยหวานเลยค่ะขนาดลูกยังไม่เหลืองมากก็หวานต้นนั้นฝาด กินต่อจากต้นเลย
ใช่เราจองเลย
ชัวร์ เราจอง
ทำเกษตรแบบท่องเที่ยวเรื่องของมนุษย์ประโยชน์ พี่ไปเก็บฝรั่งนี่กินอร่อย อันนี้พี่ ผ่านหนาวในช่วงประมาณ ปลายปีอินทผลัมจะเริ่มต้องการดีแล้วเราต้องมองข้ามช็อตไปสู่การส่งออก ส่งผลิตภัณฑ์ผลสดส่งออก ไปต่างประเทศสำหรับประเทศที่ปลูกไม่ได้ เช่นยุโรปซึ่งมีมุสลิมอยู่หลากหลายมาก นะครับอินทผลัมไม่ใช่ปลูกได้ทุก
จริงไหมครับอาจารย์ที่ ครับ
หวานเหรอคะหรือว่า
ลองดูอร่อย
ต้นนี้อร่อยมากเลยแตกหน่อสบายค่ะหวานอร่อย
คนละพัน
อันนี้คนละพันอันนี้ไม่มีหน่อแล้วพี่
แล้ว ไม่ยอมออกหน่อเลยนะต้นอร่อยอร่อย
ไม่ออก
ต้นมันจะสูงกว่านี้ไหมครับ ท่านดรครับ
เก็บไปอีก40 ปี
10 ปี40 ปี
เท่ามะพร้าว
ต้นมะพร้าว
อืม
ครับ คุ้มไหมล่ะถ้าได้ต้นดี
โอ้ยปีเดียวกัน
อีสาน เราเชื่อว่าจะปลูกในคันนาใหญ่ๆได้ นะครับเราพูนคันนาให้มันใหญ่แล้วก็ปลูกแล้วก็ผสมผสานกับนาข้าวได้ แล้วก็อีกอย่างนึงเป็นการสร้าง มูลค่า ของระบบการเกษตรที่มีนาข้าวเป็นองค์ประกอบนะครับ ต้นนี้ถ้าดู
โอ้ต้นละปีต้นหนึ่ง40,000สองต้นก็80,000ถ้าสามต้นล่ะ โอ้แพงสอน
เสียใจมากเลย ไม่ไปทำเธอต้องได้